โอ้ว้าวรถ Makro นะครับทุกคน ดูนี่สิรถ Makro มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวซูมกันหน่อยโอ้ Makro คันใหญ่ ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำตกนะครับ ว้าว ฮ่า Makro นี่ Makro ไหนจะสู้ช้างของเรา Makro ก็ไม่สู้ช้างเราหรอกนี่ช้างกันสู้ ดูเปรียบเทียบช้างกับ Makro หน่อยดิ โอ้ โอ้ ช้างจะตามไปนู่นแล้วหนีแล้ว Makro หนีช้างแล้ว โอเคทุกคน บายบาย